ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆค่ะนกกระจิบนกกระจอกบ้านของคุณแม่เยอะมากเลยค่ะ ค่ะคุณแม่มีผ้าเชิงริ้วตีนโยง25ตะกอยกขิดนะคะเชิงริ้วตีนโยงบ้านไร่ค่ะ อันนี้สีม่วงนะคะผืนนี้นะคะม่วงดอกไอ ค่ะม่วงดอกมะเขือค่ะ ค่ะรหัส3ค่ะเชิงริ้วตีนโยงบ้านไร่ค่ะ ค่ะเป็น25ตะกอนะคะสีม่วงดอกมะเขือค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะท่านสนใจโทรบอกโทรทักโทรแจ้งคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะเป็นสีม่วงค่ะม่วงดอกมะเขือนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเลิศหรูดูเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะเชิงริ้วบ้านไร่ค่ะ25ตะกอค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะราคาอยู่ที่ 1,300 บาทนะคะค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,400 บาทค่ะเชิงริ้วบ้านไร่ค่ะเป็นผ้าเชิงริ้วนะคะบ้านไร่ค่ะค่ะยกขีด25ตะกอนะคะ ค่ะสีดอกมะเขือค่ะม่วงดอกมะเขือนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,400 บาทนะคะ ค่ะสนใจโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,400 บาทนะคะ ค่ะผ้าเชิงริ้วบ้านไร่25ตะกอค่ะ ค่ะผืนนี้สีแดงนะคะ ค่ะตัดชุดสวยงามมากออร่ามากค่ะรหัส7นะคะสีแดงนะคะ ค่ะ1,700 1,400 บาทนะคะพูดผิดบรรยายผิดขออภัยด้วยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะสีแดงเลือดหมูค่ะผืนนี้ค่ะ ค่ะเป็นผ้า25ตะกอยกขีดนะคะยกขีดในตัวนะคะนี่ค่ะยกขีดลายดอกค่ะเป็นลายไทยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะเชิงริ้วตีนโยงบ้านไร่ค่ะค่ะสวยค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ 1,400 บาทนะคะค่ะสนใจโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ 1,400 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,400 บาทนะคะ สวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะโทรบอกคุณแม่นะคะเดี๋ยวคุณแม่จัดตามคำขอค่ะจัดตามลูกค้าที่ขอมานะคะ ค่ะผืนนี้เป็นสีดำนะคะ ค่ะยกขีดค่ะ25ตะกอค่ะเชิงริ้วตีนโยงบ้านไร่ค่ะค่ะผ้าพวกนี้จะเป็นผ้าบ้านไร่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะเป็นสีดำนะคะผืนผ้าเป็นสีดำค่ะ ค่ะใส่ออกงานดักขาวดำก็โอเคนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นค่ะนี่ค่ะยกขีดแบบนี้ค่ะมันจะเป็นลายในตัวนะคะ ค่ะเป็นผ้า25ตะกอนะคะผ้าพวกนี้ค่ะค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะสนใจก็บอกคุณแม่มาค่ะมานะคะว่าจะเอาสีไหนสีไหนนะคะ ค่ะสีม่วงเมื่อกี้เนี่ยค่ะม่วงมันจะตัดตอนนั้นม่วงดอกมะเขืออันนี้ม่วงพระเทพค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ 1,400 บาทค่ะผ้ามันจะมีอยู่4เม็ดนะคะ คุณแม่จะเอามาชุดละ4เม็ดค่ะอันนี้ม่วงค่ะแตกต่างกันกับม่วงดอกมะเขือนะคะมันจะคนละสีค่ะค่ะท่านชอบม่วงไหนก็โทรบอกโทรทักค่ะค่ะรหัส6ค่ะ 1,400 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,400 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนโทรบอกโทรแจ้งค่ะ ค่ะ25ตะกอนะคะสวยค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะผ้า25ตะกอนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,400 บาทค่ะค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ อันนี้ม่วงพระเทพค่ะ ค่ะรหัส6ค่ะคือม่วงพระเทพนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้า25ตะกอค่ะเชิงริ้วตีนโยงบ้านไร่ค่ะ ค่ะงามเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะอันนี้ม่วง ค่ะม่วงพระเทพค่ะ ค่ะผืนนี้สีชมพูนะคะ ค่ะชมพูหวานแหววมากค่ะ ค่ะผืนนี้ชมพูค่ะ 1,400 บาทนะคะ ค่ะเป็นสีพัทเทลค่ะสีนี้ค่ะเขาเรียกว่าสีพัทเทลนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะ ค่ะสีพัทเทลค่ะสนใจโทรบอกคุณแม่นะคะ 1,400 บาทค่ะเป็นผ้ายกขีด25ตะกอเชิงริ้วตีนโยงบ้านไร่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,400 บาทนะคะ ค่ะโทรบอกโทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,400 บาทนะคะ ผืนนี้ก็รหัสสีก็สวยนะคะ มันจะออกสีค่ะเป็น ค่ะจะออกอมม่วงค่ะอมม่วงนิดหนึ่งนะคะ ค่ะสีกะปิค่ะผืนนี้นะคะเป็นสีกะปิค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะเชิงริ้วตีนโยงบ้านไร่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะสีกะปินะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,400 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามค่ะกดแชร์ช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่โดดเด่นภาพไม่ชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่ง ให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าคุณแม่ก็ปรับแสงสีไม่ค่อยเป็นนะคะแต่ว่าทำบรรยายได้ตั้งกล้องได้ค่ะค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะ ค่ะสีกะปิค่ะสวยออร่ามากค่ะค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ